นะครับ ก็วันนี้เรามา สอนดาวน์โหลด ตัว YouTube ตัวแบบ เราอยากได้เพลง mp3 แต่เราโหลดจาก YouTube แต่อยากได้เพลง mp3 นะวิธีการโหลดคือคุณเปิด2แท็บครับ อีกแท็บหนึ่งเป็นแท็บ YouTube ครับ อีกแท็บหนึ่งเป็นแท็บของการดาวน์โหลดครับ อีกแท็บหนึ่งพิมพ์ไปว่า YouTube to mp3 Enter ครับเข้าEnter เข้าไปครับ เราสักครู่ครับ อันนี้จะเป็น YouTube to mp3 กดเข้าไปเลยครับ เราสักครู่ครับ ระหว่างรอมันโหลด ระหว่างรอมันเข้าไปนะครับ ก็เข้าไปที่หน้า YouTube ก่อนนะครับ มันช้าจังวะ ช้าทั้งสองอันเลย โอ้โห พอที่ YouTube ครับอยากฟังเพลงอะไรเช่นเพลง อะไรดีเพลง ทิ้งไว้กลางทางนะครับ ทิ้ง ปรับภาษานิดนึงนะครับขออภัยด้วยครับทิ้งไว้ กลางทาง นะครับ รอสักครู่ครับ รอสักครู่ เสร็จแล้วได้มาแล้วใช่ป่ะครับ ด้านนี้มาแล้วใช่ป่ะ คุณก็ คลิกขวาครับที่คำว่าทิ้งไว้กลางทางคลิกขวาครับ แล้ว copy link ครับ เข้ามาที่หน้า YouTube ครับพี่ยังเข้าไม่ได้เลย แล้ว วางครับ Ctrl B นะครับ Ctrl V คือวางครับแล้วกด หาครับ รอสักครู่ครับแล้วมันก็จะเจอครับเพลงทิ้งไว้กลางทางก็กดดาวน์โหลดครับ นี่มันก็จะขึ้นดาวน์โหลดตรงนี้เป็น MP3 นะครับก็รอดาวน์โหลดสักครู่แบบ นี้เป็น ตัวเป็นอันนี้มันโหลดง่ายดีนะครับ YouTube to MP3 นะ เดี๋ยวจะให้ลิงก์ YouTube to MP3 ไว้แล้วกันคุณจะไม่ต้องหายาก ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกัน ก็รอมันโหลดครับ โหลดเสร็จก็ใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรโหลดเสร็จก็ฟังได้เลยเหมือนเพลงนี้ นะครับโหลดเสร็จก็ฟังได้เลยนะครับ นะโหลดเสร็จก็ฟังได้เลย อ๋อมันยังไม่ค่อยมันเปิดฟังดิ โหลดเสร็จก็ฟังได้เลยนะแบบอันนี้นะ นี่ไม่โปรโมทเพลงเขานะ เป็นเพลงไซโยนาระ นะครับ
ยังคง อ่อนหวานซึ้ง
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ ก็คงจะมีประโยชน์กับหลายๆคนเนาะที่อยากดาวน์โหลดเพลง mp3 ใน YouTube ก็ ฝากกด Subscribe และกด ฝากกด Subscribe แล้วกดไลค์ เพื่อ เอาใหม่ฝากกด ไลค์และกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่กันด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ